พี่น้องทุกผู้ทุกคนสวัสดีเนาะจ้ะเนาะปร่อยคือถนัดภาษาอีสานบ้านเฮา
อ่าครับสวัสดีครับป้าลอย
จ้า จ้า
เมื่อนี้ขอวิชาเลี้ยงจิ้งหรีดเด้อผมสิอัดคลิป
ได้ได้ได้
ไอ้แจกพี่น้องที่อยากสนใจอยากเลี้ยงพร้อมเด้อ
ได้ได้
เอาเริ่มต้นยังไงครับพี่ลอย
เริ่ม
ครับอยาก แนะนำครับน้ำสมุนไพรพลูคาวครับเขาบอกว่ามีเงินล้านเงินแสนก็ไม่ สำคัญเท่ากับสุขภาพดีวันนี้อยากแนะนำให้ทุกท่านดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะครับเป็นน้ำสมุนไพรพลูคาวดื่มแล้วเรียกว่า ปรับสมดุลในร่างกาย ปรับธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟนะครับมีถ้าท่านเป็นเบาหวานด้วยตัวนี้เหมาะมากในการปรับสมดุลของร่างกาย อยากแนะนำเรื่องสมุนไพรไว้ใจผมอีกคน
ต้นเราก็ต้องไปซื้อไข่มาก่อน
เอาไข่ไม่เป็นไรไข่จิ้งหรีด
นี่ นี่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 คือไข่จิ้งหรีด
อ่ะ อ่าหน้าไข่จิ้งหรีด
ฟาร์มปลาร้อยแต่ขันละหนึ่งร้อยบาทนี่คือไข่จิ้งหรีดฟาร์มปลาร้อย
อ๋อ
ไข่เยอะหนาแน่นมาก
ไข่เยอะจุดเด่นคือไข่เยอะอันนี้ขาวๆคือคล้ายๆเม็ดข้าวสารนี่คือไข่นะครับ
จ้ะ ใช่ ไข่จ้าไข่นี่ละไข่เลย
ไข่ของแท้แหละเนี่ย
ของแท้เลยนะ
ครับผมอ่าเมื่อได้ไข่จะทำไงต่อครับ
เขาก็เอาไปบ่มเขาก็ไปบ่มในคอกบ่มไว้
อ้าวคอกบ่มนะครับ
บ่มไว้ประมาณหกหรือเจ็ดวันมันก็จะแตกตัวออกมาเป็นตัว
คือบ่มแค่คลุมด้วยถุงกระสอบปุ๋ยหานี่แหละ
อ่าจ้า ปุ๋ยนี่แหละจ้าแมนนี่ละคุมไว้
กี่วันครับประมาณเจ็ดวัน
หกมือถึงเจ็ดมือนะถ้าช่วงอากาศร้อน ถ้าอากาศหนาวต้องยืดเวลาออกมันเป็นประมาณสิบสองสิบสามมือไปบุละถ้าหนาวแล้วมันบ่ค่อยอบอุ่นแล้วมันจะแตกตัวช้า
นะครับ อ๋อ แล้วสังเกตยังไงครับว่าเราดูว่าเจ็ดวันหรือสิบสาม
สีไข่มันจะเปลี่ยนสีออกเป็นสีขุ่นๆจ้ะสีขุ่นๆเลย
สีคุณคุณ
เออมันจะเริ่มแตกตัวยังประมาณส่วนมากถ้าอากาศร้อนนี่ก็ประมาณจักอ่าหกเจ็ดมื้อก็แตกตัวแล้วจะมีกำหนดบ่มของมัน
แต่มันยังไม่วิ่ง อ๋อ
อืมมันก็แตกออกมาคือจังเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคอกพูดมันจะที่เพิ่งจะออกมาจะเป็นตัวลักษณะตัวน้อยๆ
ครับ ระหว่างรอยต่อเนี่ยไอออกจากถุงบ่มไอคอกบ่มเนี่ย
อืม
ต้องเป็นสีน้ำตาลออกขุ่นๆ
ใช่น้ำตาลออกเข้ม
แต่คือว่าตัวยังไม่วิ่ง
ข้นเลย ยัง
ก็เรียกว่าย้ายใช่ไหม
ยัง ประมาณวันที่ห้าวันที่หกนี่แหละ
อ๋อ
มันจะเริ่มสีขุ่นแล้วมันจะเริ่มแตกตัวเราต้องรอให้มันแตกตัวก่อนนะเราถึงจะเอามาลงบ่อ ให้มันแตกออกมาเป็นตัววิ่งได้แล้วนะ
อ๋อคือว่าสังเกตจากที่ขัน
ใช่มันจะเริ่มออกเป็นตัวเล็กๆนะ
อ๋อ แต่คือว่าต้องแตกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
แตกสิ
ไม่ไม่คือว่าต้องให้
อ๋อไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์พอเริ่มแตกตัวประมาณสักสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาออกแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะค่อยๆไหลออกเอง
อืมถ้าเกิดว่าเราไม่ออกจะเกิดอะไรขึ้นพี่
มันก็จะตาย ถ้าเราเอาออกช้าเกินไปมันก็จะตายเพราะว่ามันจะอ่อนแรงหมดแรง
อ๋อ อ๋อ
มันจะไม่ได้กินน้ำกินอาหารเพราะมันออกมาปุ๊บมันก็จะกินเป็นเลย
อ๋อ
กินน้ำกินอาหาร
แล้วในในขันมันไม่มีน้ำมีอาหารบอก
มันไม่มีมันต้องรอถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาออกจริงๆก็ประมาณสองสามวันน่ะมันถึงตาย
อ๋อ ถ้าเกิดว่า
ถ้ามันอยู่ในบ่อบ่มนานๆนะใช่
อ๋ออันนี้ก็คือว่าเทคนิคนะตรงนี้เออ
ใช่มันต้องเอาออกไม่เอาออกไม่ได้
ครับผม อ่ะ อธิบายให้ฟังหน่อยครับ นี่คือบ่ออนุบาล
อันนี้สดิ้ง
บ่อสดิ้ง
บ่ออนุบาลเหรอเนี่ยอันนี้จับขายเหรอ
บ่อ
อันนี้คือวางไข่แล้วเนี่ยอันนี้คือขั้นตอนการวางไข่สดิ้งแล้ว
อันนี้อันนี้คือขั้นตอนวางไข่นะครับนี่ก็ใช้ขันน้ำไม่มีอะไรบ้างครับพี่
ใช่วางไข่แล้ว ขันเนี่ยเราก็จะมีขุยมะพร้าวผสมกับน้ำพอหมาดๆนะอย่าผสมเปียกนะ
แล้วเอ วางกี่วันถึงเก็บขันออก
วันหนึ่งการวางหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดแตกไซส์ไงพยายามวางขันไข่ให้ได้แค่วันเดียวอย่าวางหลายคืน
หนึ่งวันคือ อ๋อ หนึ่งวันหมายความว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าเข้าวันที่เที่ยง
มันจะมีหลายรุ่น ใช่
ก็ออก
ตอนเที่ยงพรุ่งนี้
คือว่าเข้าเที่ยงวันนี้
จ้ะออกเที่ยงพรุ่งนี้
ออกเที่ยงวันนี้คือว่าหนึ่งวันอันนี้ก็คือ
ใช่ถูกต้อง
เพื่อป้องกันอะไรครับพี่
ป้องกันอ่าจิ้งหรีดมันจะแตกไซส์มันจะหลายรุ่นเราไม่ต้องวางหลายคืนยกเว้นแต่ว่ากรณีอ่าคอกลอยตัวมันน้อยเนาะเราถึงวางสองคืนได้
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อ
อันนี้ตัวมันของป้าร้อยมันเยอะป้าร้อยจะวางแค่คืนเดียวค่ะ
อ่า กับลักษณะของฟาร์มของป้าร้อยคือ เป็นบ่อปูน
บ่อปูนใช่
บ่อปูนนะครับ สูงเนี่ยอ้าวถ่ายให้ดูเลย
สี่ก้อน สี่ก้อน
สี่สี่ก้อนนะสี่ก้อนนะครับนับได้เลยนะ
จ้า จ้า
หนึ่งสองสามก้อนนี่พี่
สี่นี่ไงวางไปล่าง
อ๋อ ก้อนล่าง
เขาเทปูนขึ้นมามันสูง
<laughs> มันมันเอาจิ้งหรีดอยู่ไหมอ่ะ
อยู่
สี่ก้อนเนี่ย
มันไม่ออกอยู่มันไม่ดื้อมันกินอิ่มน่ะน่ะน่ะก็ดูดินะ
อ่าเอาแล้วแล้วเทคนิคขอบบ่อทำยังไงพี่
เห็นไหมน่ะ มันไม่ดื้อ ขอบบอลแล้วก็เอากระก็เทปใส่ติดอีกทีนึงกันมันไม่ให้มันปีนขึ้นได้ไต่ขึ้นได้มันก็จะตกลงไป
ไหนไหนสเก็ต
เนี่ยก็เทปใส่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผ้ากาวเฮานี่ละกระดาษกาวเฮานี่ละ
อ๋อ
เออติดให้รอบปากบ่อ
ลองติดรอบปากบ่อคือ
แมน
คือว่าสกอตเทป กระดาษกาวใสๆนี่แหละอันนี้แหละใช่ไหม
แมนแมนนั่นละอันนั่นละจ้าเอามาติดให้รอบบ่อเลย
คือว่าแค่นี้มันก็เรียกว่าหยุดชะงักการไต่ได้แล้ว
ใช่ ใช่แล้วก็ตรงนู้นตรงนู้นคือว่าเราต้องก่อฐานขึ้นมา
อ้าว
ฐานขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไม้ไผ่กาดรองแผงไข่ให้สูงจากพื้น
อ้าวเทคนิคอันนี้ก็เป็นเทคนิคใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ให้แผงไข่มันถูกที่ เพราะว่ามันจะผุเร็วไงแล้วมันจะเก็บได้ใช้ได้ไม่นาน เราต้องยกพื้นสูง
พี่ร้อยคือว่าใช้บล็อกหนึ่ง
จ้ะบอกหนึ่งก้อน
หนึ่งก้อนคือว่าทำเป็นฐานรอง
จ้ะฐานรองไม้ไผ่
อืม
เออ
ช่องว่างระยะห่าง
ก็แล้วแต่เราจะกำหนด
อ๋อคือว่าไม่ได้เป๊ะๆอะไรมากมาย
พูดถึงแล้วมันก็ต้องได้เป๊ะๆเหมือนกันแหละเพราะว่าต้องใช้ไม้ไก่ไผ่กาดแต่ละช่องละช่องไง
อ๋อ อ่าอันนี้
แล้วก็ค่อยหารเอาว่าจะห่างเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็หารเอาทีนึง
อ่าอ่าโอเค ครับผม
จะไปดูจิ้งหรีดยางหนุ่มอยู่คอกนู้น
อันนี้คือ
อันนี้คือแผงไข่ที่เราเก็บตัวมันออกเมื่อเช้าเราก็ต้องเอาตัวนี้ไปตากแดดฆ่าเชื้อ
อ๋อ
พอตากแดดเสร็จแล้วก็เอากลับมาใช้อีก
ตากแดดคือตากแดดธรรมดานี่แหละ
ตากแดดร้อนๆนี่แหละแดดออกนี่แหละ
อ๋อ
ถ้าไม่มีแดดก็เอาไปย่างไฟ
แล้ว ย่างไฟคือ
ย่างไฟได้หรือจะไปอบก็ได้ผู้ใดถนัดอบผู้ซื้อคนที่ใส่เป็นเตาอบมั้งเตาอบความร้อนนะอบอบแผงไข่
อ่า อบแบบไหนอบ อ๋อ แล้วบ่อเสร็จนี่ต้องทำยังไงต่อ
บ่อเสร็จแล้วนู่นไปนู่นเดี๋ยวพาไปเขาเรียงไว้แล้วไง
ไม่ไม่ไม่ใช่เอยคือว่าต้องฆ่าเชื้อไหม
ก็ค่าค่าเอา
ฆ่าแบบไหนฆ่าเชื้อ
เอาแก๊สแก๊สที่ว่าเขาล่นหมูน่ะที่มันเป็นป้าพาไปเบิ่งแน่นอนภาษาที่ได้เบิ่ง
อ่าอ่าเรา
ง่าย